วิธีการเปลี่ยนค่า config ของ Access Point Engineers ในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันเลยนะครับทำได้โดยวิธีการดังนี้นะครับ status device นะครับ แล้วก็เช็คทั้งหมดนะครับ select all นะครับ แล้วกดกดเครื่องหมายที่เป็นประแจเนี่ยนะครับ มันจะขึ้น list ให้เราว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มัน support ที่สามารถเปลี่ยน config ได้นะครับ ถ้าเราต้องการแค่ สี่ ตัว อี เอ พี สามห้าศูนย์ หนึ่งถึงสี่ นะครับ แล้วก็เอาออก อี เอ พี สามห้าศูนย์ ตัวที่ หนึ่ง ตัวแรกนะครับ อี เอ พี สามห้าศูนย์ ขีดศูนย์เนี่ยนะครับ นะครับ นะครับ ที่เหลือก็จะมีการ config ทั้งหมดนะครับ กดโอเค โปรแกรมจะทำการดึง config ของตัวที่ หนึ่ง มานะครับ นะครับ เมื่อดึงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นค่าที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็จะมี เราสามารถที่จะ reboot เครื่องได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยน Channel นะครับ Channel เปลี่ยนได้นะครับ Transmit Power นะครับ เปลี่ยนได้ เอส เอส ไอ ดี ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับสำหรับรุ่นที่มี Support สี เอส เอส ไอ ดี ก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนในส่วนของ เอส เอส ไอ ดี ตัวที่หนึ่งนะครับ ให้มันเป็นจากเดิมเป็น NVK Staff นะครับ ผมให้เปลี่ยนเป็น NVK Staff Test นะครับ แล้วก็ deploy นะครับ ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็ยืนยันโอเคนะครับ อุปกรณ์ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ นะครับ ก็จะทยอยขึ้นมาเป็นผล success ขึ้นมานะครับ แสดงว่าส่งข้อมูลไปอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับพอแล้วก็โปรแกรมก็จะ refresh หน้าจอของหน้ามอนิเตอร์นะครับ ก็จะเห็นแดงขึ้นมา ต้องรอจนกว่า boost ขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ หลังจากอัพขึ้นมานะครับ ก็ เอส เอส ไอ ดี ก็จะเปลี่ยนเป็น NVK Staff Test นะครับ สี่ ตัวที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ นะครับ วิธีการขั้นตอนง่ายมากเลยนะครับทำพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันได้เลยนะครับ ถ้าเรามี Access Point อยู่ สองร้อย ตัวก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ นะครับ ขั้นตอนในการติดตั้งก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ